เด็กเนิร์ดคนหนึงอยู่อังกฤษเป็นลูกครึ่งเยอรมันเกาหลี
โอ้ย
อย่างเงี้ยแล้วคือเราบินกลับไปหาเขานะที่อังกฤษแล้วเขาเหมือนเขาเรียนปริญญาเอกอยู่ เกี่ยวด้านคอมพิวเตอร์คือแบบฉลาดแบบฉลาดสัสๆเลยไม่ว่า
เออ
คุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออ
แต่เขาน่ารักแล้วก็บินกลับไปหา แล้วคนอะไรแบบกลับไปหาแล้วอะอุ้ยคืนนี้ I วันนี้ I ไม่ว่าง I ต้องอยู่ในห้องสมุด
ฉันห่อมาจากประเทศไทยมาที่อังกฤษเพื่อคุณจะไปอยู่ในห้องสมุด
อยู่นี่แล้วจ้านึกออกไหมเออ ก็เลยแบบพักทุ่มเทอีกมีหนุ่มลูกครึ่งอังกฤษฮ่องกง
แต่ละคน
เออฮ่องกงก็คือก็บินกลับไปไปหาฮ่องกงเรื่อยๆ แต่เขาก็แบบ ไปถึงที่แล้วเขาก็จะหายไป แล้วอยู่เฉยก็แบบโผล่มาในล็อบบี้โรงแรมเราตอนแบบ5 ทุ่มนี่หรือแบบทำตัวเออเดี๋ยวไปเจอกันนัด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 แล้วก็แบบหายไป
โอ
แต่ก็ส่งหาเราทุกวันว่าคิดถึงอยากเจอมากๆบ้าบอ
้ อภิรุธละแปลกหนึ่ง
แปลกๆก็พักออกไป อันนั้นก็อกหักอยู่สักพัก
เออก็แปลก